BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า apollo เป็นเทพแห่งแสงสว่างและดวงอาทิตย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ในวิทยาการต่างๆ และยังขึ้นชื่อว่าเป็นเทพที่มีรูปโฉมที่งดงามหล่อเหลาอีกพระองค์ แต่ความงดงามของสุริยเทพองค์นี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องของความรักเลย เมื่อใดที่พระองค์ทรงมีความรักกับใครก็ตาม มันก็มักจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมเสมอ รวมไปถึงความรักแบบเพศเดียวกันของพระองค์ก็ไม่เว้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในตำนานของเทพเจ้ากรีกกล่าวว่า Hyacinthus เป็นเจ้าชายแห่งสปาร์ตันที่มีรูปโฉมที่งดงามยิ่งนัก และเป็นคนรักของเทพ apollo อีกด้วย ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเทพเจ้านั้นถือเป็นเรื่องปกติในตำนานเทพเจ้ากรีก รวมถึงเรื่องราวความรักระหว่างเพศเดียวกันด้วย ตำนานได้กล่าวว่า apollo หลงใหลในความงามของ Hyacinthus และตกหลุมรักในทันทีตั้งแต่แรกเห็น นอกจากนี้ความงามของ Hyacinthus ยังเป็นที่ต้องตาต้องใจของเซเฟลัส เทพเจ้าแห่งสายลมตะวันตก โบริอัส เทพเจ้าแห่งสายลมเหนือ และชายหนุ่มมนุษย์อีกคนหนึ่งนามว่าทามิลิส ซึ่งสุดท้าย Hyacinthus ก็เลือกเทพ apollo มาเป็นคนรักของตน ทั้งสองเป็นคู่รักที่รักกันมาก และมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ เทพ apollo ได้พา Hyacinthus ไปเยี่ยมเยียนสถานที่สักการะบูชาทั้งหมดของพระองค์ ด้วยรถม้าที่ลากด้วยหงส์ พระองค์ทรงหลงรัก Hyacinthus อย่างหัวปักหัวปำจนละทิ้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเดลฟี เพื่อไปใช้ชีวิตร่วมกับ Hyacinthus ที่ริมแม่น้ำยูโรทัส นอกจากนี้ยังทรงสอน Hyacinthus ให้เล่นพิณ และล่าสัตว์โดยใช้คันธนูและลูกศร รวมถึงศิลปะแห่งการพยากรณ์และกีฬาต่างๆ และด้วยความที่ Hyacinthus นั้นเป็นชาวสปาร์ตัน เขาจึงชื่นชอบการเล่นกีฬาเป็นพิเศษ วันหนึ่งทั้งสองตัดสินใจจะฝึกขว้างจักรกันโดยผลัดกันโยน ฝ่าย apollo ได้เป็นคนขว้างจักรออกไปก่อน ด้วยแรงมหาศาลของเทพ ทำให้จักรนั้นลอยขึ้นสูงไปจนแยกเมฆบนท้องฟ้าได้ Hyacinthus ตื่นตาตื่นใจและรู้สึกสนุกสนานมากเมื่อเห็นดังนั้น เขาวิ่งไปหัวเราะไปเพื่อตามไปรับจักรของเทพ apollo แต่แล้วเมื่อมันตกลงมากระแทกบนพื้น มันก็กลับกระดอนขึ้นมากระแทกหัวของ Hyacinthus อย่างแรง จนเขาบาดเจ็บสาหัส แต่ตำนานอีกเวอร์ชั่นหนึ่งได้กล่าวว่า เซเฟลัส เทพแห่งสายลมตะวันตก เป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของ Hyacinthus ดังนี้ แรกเริ่มเดิมทีเซเฟอรัสมีความหลงใหลในตัวของ Hyacinthus อยู่แล้ว แต่เมื่อ Hyacinthus เลือกเทพ apollo มากกว่าตน เซเฟอรัสจึงรู้สึกอิจฉาริษยาสุริยะเทพ และแค้นเคือง Hyacinthus เป็นอย่างมาก วันหนึ่งเมื่อเซเฟอรัสผ่านมาเห็น apollo กับ Hyacinthus กำลังเล่นขว้างจักรกัน จึงคิดจะทำให้ apollo เสียใจด้วยการทำให้ Hyacinthus ตายเสีย เข้าทำนองที่ว่าถ้าตนไม่ได้คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะได้ เซเฟอรัสรอจังหวะให้ถึงคราว apollo ขว้างจักรกลับไปให้ Hyacinthus แล้วแกล้งเป่าจักรของ apollo ให้พุ่งไปโดนศีรษะของ Hyacinthus เข้าอย่างจัง ใบหน้าของ apollo ซีดเผือดลงทันที ขณะที่รีบวิ่งเข้าไปอุ้มคนรักที่กำลังจะตายไว้ในอ้อมแขน พระองค์พยายามใช้ความสามารถในการรักษาและสมุนไพรทุกชนิดเพื่อรักษาบาดแผลของ Hyacinthus แต่ก็เปล่าประโยชน์ เพราะพระองค์ไม่สามารถรักษาบาดแผลที่เกิดจากชะตากรรมได้ ไม่นาน Hyacinthus ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและตายลงไปในที่สุด apollo ร้องไห้อย่างหนักกับการตายของ Hyacinthus และแสดงความปรารถนาที่อยากจะเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะได้ตายไปพร้อมกับเจ้าชายแห่งสปาร์ตันคนนี้ได้ แต่ความปรารถนานั้นก็ไม่สามารถเป็นจริงได้ เนื่องจากความเป็นอมตะของพระองค์นั่นเอง เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงคนรักของตน พระองค์จึงบันดาลให้เลือดของ Hyacinthus กลายเป็นดอกไม้ที่เรียกว่าไฮยาซิน ตามชื่อของเจ้าของเลือดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และยังตั้งปณิธานว่าจะคอยย้ำเตือนตัวเองถึง Hyacinthus ผ่านบทเพลงและเสียงพิณของพระองค์ตลอดไป แต่นอกจาก Hyacinthus แล้ว ต่อมาเทพ apollo ก็ได้มีคนรักที่เป็นมนุษย์เพศชายอีกคนหนึ่ง มนุษย์คนนี้เป็นพรานหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดนามว่า Cyparissus ซึ่ง Cyparissus นั้นเป็นชายหนุ่มที่มีรูปโฉมที่งดงามมาก และความงามนั้นก็ได้ดึงดูดความสนใจของสุริยะเทพ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นคนรักกันในที่สุด apollo ได้มอบกวางที่มีลักษณะที่งดงามตัวหนึ่งให้กับ Cyparissus เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของพระองค์ และกวางตัวนี้ก็ได้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักของเด็กหนุ่ม เพราะมันทั้งน่ารักและเชื่องมากจนสามารถให้เขาขึ้นขี่ได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งขณะที่ Cyparissus กำลังเข้าร่วมกันล่าสัตว์ เขาก็ได้เผลอฆ่ากวางตัวโปรดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ Cyparissus จมอยู่กับความโศกเศร้าอย่างหนัก เขาร้องไห้กอดศพของกวางน้อยอย่างน่าเวทนา และสวดอ้อนวอนต่อเทพ apollo เพื่อขอให้เขาได้ไว้ทุกข์ให้กับกวางสุดรักตลอดไป เทพ apollo ได้เตือนเขาถึงคำขอดังกล่าวแล้ว แต่ Cyparissus ยังคงโศกเศร้าและยืนยันคำขอนั้น เทพ apollo ที่เห็นอกเห็นใจคนรักของตน จึงบันดาลให้ Cyparissus กลายเป็นต้นไซเปรส ต้นไม้ที่มักจะมียางไหลลงมาตามลำต้น คล้ายกับหยดน้ำตา ตำนานอีกเวอร์ชันหนึ่งกล่าวว่า หลังจากที่บังเอิญฆ่าลูกกวางแสนรัก Cyparissus ก็โศกเศร้าเสียใจยิ่งนัก ไม่เป็นอันกินอันนอนจนซูบผอมลงไปทุกที และในที่สุดก็ตายด้วยความตรอมใจ เทพ apollo จึงบันดาลให้ร่างไร้วิญญาณของ Cyparissus กลายเป็นต้นไซเปรส แล้วกล่าวว่า ต่อไปนี้ให้ต้นไซเปรสเป็นต้นไม้สำหรับสร้างความร่มรื่นให้แก่หลุมศพของคนผู้ที่เป็นที่รักของเหล่าญาติมิตรด้วยเถิด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักๆของเพื่อนๆทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นในวันหนึ่งที่ฝนตกหนัก และตอนนั้นเป็นเวลาที่ผมต้องเลิกงานพอดี แต่ช่างโชคร้ายที่วันนั้นผมลืมเอาร่มมาด้วย ทำให้ต้องจำใจเดินตากฝนกลับบ้าน ระหว่างที่ผมเดินตัวเปียกโชกกลับบ้านอยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นว่าที่ใต้แสงไฟริมถนนข้างหน้า มีชายคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาถือร่มคันใหญ่ยืนอยู่ ชายคนนั้นส่งยิ้มมาให้ผมอย่างเป็นมิตร ก่อนจะเดินมาพูดกับผมว่า เข้ามาสิครับ ร่มคันนี้ใหญ่พอสำหรับสองคน จากนั้นเขาก็ยื่นร่มมาทางผมเล็กน้อย เป็นการเชื้อเชิญให้ผมเข้าไปในร่มกับเขา